นายกัญญา
อ๋อเกิดเดือนสิงหากับกันยาเปล่า
สิหากันยา พี่ชาย กันยา
พี่ชายบอก
พี่ชาย
ผู้ชายเดี๋ยวนายบอก
นาย
ไม่
อันแรกคือนางศรีหาอันที่สองคือนายกัญญา
ยายบอกเดือนหรือบอกชื่อเนี่ย
อันที่สาม
บอกชื่อ
คนที่สามกับ แม่นี่แล้ว
แม่เหรอ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรฮะ
สิมมา
ฮะ
สิมมา
สิ
ซิม
ชื่อ
มมาสิมมา
ซิมค่ะ
ซิม
สิมสออีมอสิม
สะกดยังไงฮะ
ก็
สิมมาเข็มเพชร
สอเสือสลิมอมา
สิมมาครับสิม
ตอนนี้สระอีมอม้ามอม้าสระอาสิมมา
สิมสิมมา
สิมมา สิงหากันยา
แล้วใครต่อไปอีก อุ่นบอกปูนบอก
บ่
หลวงปู่นี่คนที่อะไร
สิงท่า
ฮะ
สิงท่าอีกเด้
สินทา
มีสิงทาอีกนะ
สิงท่า
สิงห์สิงห์
สิง
สิงท่าเข็มเพชร
สินสินหรือสิง
สิง
สิง
สิงห์
สิงทา
สิง
เป็นนางหรือนาย
นาย
นาง
นายสิงทาสิงเสือเสือสิงนี่สิแม่
ผู้หญิงเหรอ
เสือสิงนี่บอกสิงเสือเสือเสือสิงนี่เนาะ
ผู้หญิง
บ่สิงท่าเป็นแม่ยิ่ง
สินทาไม่ใช่สิงสินทา
สินทา
สิงท่า
สอเสือสลีนอหนู
สออี
แม่หญิง
นางครับนางสิน
ทอทหารสลาสินทา
สินสินสินทา
นางสินทา
เจอคุณสิงห์ทอง
พูดใจพูดใจใครต่ออีแม่ สินทาแล้วใคร สินทาใครต่อ
คำกา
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 ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
นายคำกา
นางคำกา
มนท่า
แล้วก็มนทานี่นายบอก
นาง
นายมนทา
นางมนทา
นาง
นาง
นางมนทา
นางมนทา
อีกคนสุดท้าย
หมดละ
ปู่เหรอคนสุดท้ายอ่ะคนที่เจ็ด
โอ้ ลืมหลวงพ่อจ้ะ
หลวงพ่อเหรอหลวงพ่อคนสุดท้ายเหรอ นายอุล่า
เจ็ดก็เป็น
แล้วถึงจะนายคำกา
คำกาเป็น
เอ้ยนางมนทาคนที่เจ็ด
มนทานางมนทา ครับ
มณฑาอุ่นหล้า
มนทาสถานยังอยู่อยู่บ่แม่ น้องสาวเพิ่นยังอยู่อยู่บ่หลวงปู่
ยัง อยู่บ้านพุ่นละ
เพิ่นคนที่หก ปู่คนที่หกน้องสาวคนที่เจ็ดบ่ ไผตายแน่แม่นไผมันมีชีวิตอยู่ได้มีเจ้าไผอีก
ยังอยู่สามคนเจ้าทีนี้
อ๋อเดี๋ยวดังหลวงปู่อุ่น
ที่มีชีวิตอยู่ยายชื่ออะไรนะจ๊ะ
สิมมา
ซิม
สิมมา
อาสิมมาคิดถูกไว้
ปู่อุ่นแล้วก็นั่นแหละ6 7อ่ะ6 7
แล้วคนที่เจ็ด
มนทาโอเค
สีทายังบ่แม่สีทา สีทายังบ่
บ่
บ่แห้งตายโดนแล้วนั่นตาย
เหลือสิมมา หลวงปู่แล้วก็นางมนทา
ยังสาม
สาม
สามคน
ตายฮะตายสี่
แล้วคนอยู่ที่ไหน
ใครคะ
ที่
เพิ่นเด้ล่ะ
สีฐานสีฐาน
ไม่ดื้อดีฮะ
แม่แม่แม่เป็นซั่นล่ะ
อืม
ก็ออกโรงเรียนแล้วก็มาบวชเนาะเห็น หมวดใหญ่ไปไถนา ไปไถนา ฟ้าวออกติบข้าวก่อนหมู่พาข้าว
ฟังไม่ออกนะจะฟังไม่ออกนะท่าน
ไป
เราไปตลอดต่อไปเลยเล่าต่อไปเลยเป็นยังไงเอาที่
รู้
รู้บ่
เล่า
มื้อไปห้างไถสิไถนาแต่กี้มันบ่มีรถไถเนาะ
อืม
ไปไถนาก็ไถบ่เป็น สิไปหัดย้านม่วนไปอื่นไปเอาไถก่อนนะ เอาแอกไปข้างคอควายก็พัดไปมันก็หลุดซั้นตั่ว อ้องบ่ใส่ <laughs>
ยังไงต่อ มันเป็นยังไงต่ออีก
ก็บ่เฮ็ดจั่งใดแหล้ว ก็บ่ไปไถแหล้ว ก็แล้ว
เศร้าเฮ็ด เศร้าเฮ็ดบ่แม่
บ่ได้เฮ็ดนาก็ละดอก ออกโรงเรียนแล้วก็แม่นเข้ามาพี้โลด
เรียนหนังสือดีบ่แม่เรียนหนังสือ
จัก บ่ตกจักเที่ยเดะล่ะ
หลวงปู่ว่าหลวงปู่ขี้อายเหรอ
เออขี้อายขี้อาย
ขี้อายไหมเออ ขี้อาย
มันมีมักผู้สูงผู้สาวบ่ล่ะก่อนบวชเพิ่น
โอ๊ย มันสิมีผู้สาวจั่งใดน้อปู่เอ้ย เข้าโรงเรียนมันก็ออกอยู่ ป.4 พู้น
โอ้ยคนดูมันมักกันตั้งแต่ป.1 พู้น
มันแม่นแล้วคุมื้อนี้
แต่ก่อนป.4 ก็เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่เด้อล่ะเพิ่นบ่ยอมบอกซื่อๆมักอยู่ว่าซั่น
มักก็ยังมักไปแหล้ว มักคนญ้องเหย้าคนญ้องไป
เพิ่นเว้าเก่งบ่เป็นจักหน่อย
ก็ธรรมดาคือคุมื้อนี่ล่ะ อั่นพี่หัวอั่นแต่มื้อเกิดดอกนะ คันเว้าหัวยุ่มโลด
สนไหม สนไหม สนไหม
เพิ่นดื้อบ่แม่
บ่ซนเดะล่ะ
แต่จะไม่สนมั้งเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหม เรียบร้อยเงียบเงียบเหรอเงียบเงียบไหมคะ
ไปเงียบเงียบ
สงสัยจะเป็นอย่างนั้น
เพิ่นไปเอาแม่มาอยู่ด้วยเพิ่นไปคุยยังไงกับแม่ถึงเอาแม่มาบวชอยู่ด้วยได้เพิ่นไปยังไง
ไปก็ไปกับอาจารย์ใหญ่แหล้ว ลูกเต้าก็บ่อยู่จักคนเด้อ ลักเอามาเดะ พ่อก็บ่บอกเดะเดะ
อ๋อไปเอา
พ่อก็
อ๋อไปเอาแอบลงมา
พ่อไปใส่ล่ะ
พ่อเพิ่น พ่อมอนนี่ล่ะ บ่บอก
พ่อนี่หมายถึงผัวแม่บ่
บ่ พ่อใหญ่เฒ่า
ตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่
พ่อแม่เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อพ่อแม่ของ
ตาจิงทอง
แม่
บ่
พ่อแม่
ของหลวงปู่อุ่นสิ
ม่อนนี่ล่ะ บ่แม่นแม่ พ่อแม่หลวงปู่อุ่นเดะ
อืมไปแอบขโมยเอาแม่มาใช่ไหม
พ่อแม่อาจารย์จิงทองสิ
พ่อ พ่อแม่
พ่ออาจารย์จิงทองสิที่ว่าแอบเอามาจากพ่อ
ก็พ่อแม่เดียวกันนั่นแหละพ่อแม่ปู่อุ่นกับพ่อแม่จันสิงห์ทองใช่ไหมพ่อแม่เดียวกันแหละ
อืม อืม
ไม่ใช่พ่อเพิ่นตายก่อนเพิ่นบวชแล้ว พ่อเพิ่นตาย94เพิ่นบวช95จะมีพ่อที่ไหนให้เอารักล่ะ
หมายถึงตากับยายไง
ตายกับยายบ่
ตา
เออ
ยายพู้น
เออตากับยายเออ
หมายถึงอย่างนั้น
พ่
อ๋อคือคุณแม่
ไม่ได้บอกตากับ
อพู้นล่ะ
เป็นพี่น้องกัน
ยาย
โอ๊ย ว่าซั้น
โอ้
เขามาบ่มาใส่บาตรหลายมื้อแล้วคนหมู่นี้ว่าซั้น แนวเพิ่นใส่บาตรบ่ได้ขาดนะ
อืม
เขาไปไส ว่า โอ๊ย พ่อใหญ่ว่า บ่มีผู้บอกบ่
นั่น
อืมอืม
เพิ่นลูกเพิ่นมาเอาขึ้นไปบวช โอ๊ย ความเดียวก็บ่เว้าพ่อว่าซั้น
อ๋อ อืม
ลักเอาไปเลยดิ
ขโมย เอาแม่ ไปบวช มากับอาจารย์สิงห์ทองเหรอ มาด้วยกันเหรอปู่อุ่นกับอาจารย์สิงห์ทองมาเอาแม่ปู่อุ่นไปเหรอ อาจารย์สิงห์ทองมาด้วยเหรอที่เมื่อกี้ยายว่า
อาจารย์สิงห์ทองก็เอาแม่อาจารย์สิงห์ทองปู่อุ่นก็เอาแม่ปู่อุ่นนั่นแหละทั้งคู่นี่แหละ
เอาไปด้วยกันเลยเหรอ
เอาไป
เอามานำกัน
เอามานำกันล่ะ
นี่แหละทั้งคู่นั่นแหละ
อ๋อ
บวชอยู่บ้านนั่นก็
เอามาบวชอยู่ที่ท่า
ได้ 2 พรรษาหรือจักพรรษา
อืม
ย้านนกเค้าพากันสึกจนจ่อย
อืม
ย้านนกเค้ามันกุกกุกยามมื้อเช้าน่ะ
อ๋อทั้งโยมแม่ทั้งสองคนก็สึก
สึกออกมาบัดนี้
อืม อืม
ออกมาจักจั่งใด ว่าแนวผู้เฒ่าก็ให้อยู่บ้านเนาะ มาบ่เห็นพ่อเห็นแม่แหล้วบ่เห็นแม่ เอ้าแม่สูไปแล้วเดะเพิ่นมาเอาไปแล้ว <laughs> ไปไสล่ะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาไปแหล้วแม่เพิ่นว่าซั้นดอก ได้ยินข่าวก็สินำเท่านั้นตั่ว <laughs>
แล้วไงอ่ะแล้วทำไมกลับไปบวชอีกอะฮะยังไง สึกเอามา2 ปีแล้วไง แล้วกลับไป
สึกมา2 ปีก็มาอยู่หลายปีเดะ
อืม
บัดนี้จั่ง ลูกจั่งไปเอามาบวชใหม่
อ๋ออีกกี่ปีไม่รู้ไง อีกกี่ปีไปเอามาบวชใหม่อีกไม่ทราบใช่ไหมคะ
บ่ทราบ
อืม ตอนหลังนะตอนหลัง
มันสิเลย 10พู้นล่ะ
อืม อืม
มีอะไรเล่าให้ฟังบ้างเรื่องพ่อเรื่องแม่แต่ก่อน
ตอนเอาแม่มาบวชอายุเท่าไหร่แม่ที่ขโมยมาหนแรกอะโยมแม่อายุเท่าไหร่
ตาย60เด้โอ้ 70
ไม่ตอนที่ไปเอามาตอนที่ไปเอามา
โอ้ยก็บ่รู้จักล่ะเนาะ
เนอะ
สิมาเคลียร์ปานนี้ก็บ่รู้จักแหล้ว
ใครตายอายุ70
แม่ หมดขน้อยละ
แม่ปู่อุ่นตายอายุ70นะ อ๋อ
พ่อตายแต่อายุส้น60พู้น
อืม10 ปี
เพิ่นเทศสอนแม่ไหมแม่มาอยู่กับเพิ่น
ก็จักแหล้ว <laughs> เพิ่นเทศน์บ่เป็นตั่ว
อืม
เพิ่นมีปากเพิ่นก็บ่เป็นนะเนาะ
ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ
เพิ่นบ่สอนเจ้าบ้างนี่บ่ปู่อุ่นนี่
บ่เดะล่ะ
คือเจ้ามาอยู่นำใดเพิ่นไปเว้าจั่งใด
เพิ่นเอามาซื่อซื่อนี่แหล้ว
ท่านบอกให้มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรอ
เพิ่นเอามา ผู้มันนี่ก็ไปวัดพู้นบ่มีผู้อยู่นี่ก็บ่มี ผู้ขึ้นผู้ลงหาเพิ่นนั่นนะ ว่าเอามา อยู่นำก็ว่าได้
แต่ก่อนมีนาหลายบ่แม่นากว้างบ่สมัยสมบัติพ่อสมบัติแม่มีนาจักไร่
โอ้ยก็สิซั่วไปพู้น <laughs> ก็อ่องทองแองแทงอยู่ทั่วทีปนั่นล่ะ
เพิ่นถามคือจั่งลูกถามแม่เนาะ ลูกถามแม่แม่ อั่นหลวงปู่เคยเฮ็ดนาบ่แม่ก็ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดเท่าใดแม่มีนาหลายบ่
นาก็พอได้อยากได้กินล่ะ
พ่อเนี่ย10 ไร่บ่แม่ ถึงบ่
เว้ย
แต่อั่นปันให้แม่นี่ก็
จักไร่แม่ ปันกันนี่ผู้ใดแน่นะ
ปันให้แต่แม่ออกนี่ล่ะ ยี่โอ้สะ41 ไร่
20 40 เออ41 ไร่ผู้อื่นล่ะบัดนี้
ผู้อื่นก็มันก็เป็นทุ่งอยู่จักก็บ่มีผู้ไปว่าจักสิเท่าใด
ประมาณแม่ถึง100 ไร่บ่
บ่
80
มันก็ ผู้เล็ก มองนี่10 ไร่20 ไร่หั้น
อืม
ให้ผู้นั้นผู้นี้ไปแต่เราก็เบิด
เอาประมาณ50ไร่
50 ไร่จะเอาไป40ไร่จะเอาเปรียบหมู่เด้
<laughs> แม่เอาแต่หม้องงามๆ
บ่งามดอก มันป่าหลายผู้ใดก็บ่อยากซาว
อืม
ประมาณ50-60 ไร่อาทิตย์อย่างนี้เนาะ
อืมอืม ที่บ้านนะแม่
หือ
ที่บ้านนะที่บ้านน่ะบ้านเป็นแบบไหนแต่ก่อนที่อยู่แต่ก่อนน่ะเป็นบ้านเป็นแบบไหนสมัยเพิ่นเกิดอ่ะ
อ๋อก็ ที่บ้านบ่มันเป็นเรือนแฝดเดะ
เออบ้านแฝด
แต่กี้
อืม
บ้านโบราณบ่แม่
เสาประมาณจักต้นแม่
โอ้ย
60
หลายต้นอยู่ในเรือนแฝดเนาะ
จักต้นล่ะแม่อยู่หั่นที่จำบ่ได้ว่าเสาบ้านเจ้าของ
โอ้ยก็บ่ว่าไผสิมาสอบมันก็บ่จำเลย
จำแต่เนาะสมบัติพ่อแม่เจ้าของบ่จำจั่งใด มันยามแบ่งนี่จำดีว่าซั่น ยามถามจำบ่ได้ ยามเสาสิเอา บ้านแฝดอยู่แท้ บ้านแฝดมันหลังใหญ่แท้ๆเด้ แม่
เอาก็ท่อนี่ทางนอกก็ท่อกันเอาห้องลิ้นใส่นี่
เออๆๆตรงกลางเนาะ
ตรงกลาง
อืม
อืม
ก็ใหญ่อยู่นั่นล่ะ
ฐานะทางบ้านถือว่าจั่งใดแหน่ยากจนพอดีหรือพอเป็นพอไป
พอได้อยากได้กินไปจั่งซั้นล่ะ
เศรษฐีบ้านศรีฐานบ่แม่
หือ
แม่เป็นเศรษฐีบ้านศรีฐานบ่
<laughs> ก็บ่ล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยได้เงินไปโรงเรียนจักเที่ยตั้งแต่เพิ่นเรียนหนังสือมาตัวหนังสือป.4
โอ้ยก็แต่กี้มันบ่มีอีหลีเด้อ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นยังได้อยู่แต่เพิ่นบ่เคยได้เงินจักเที่ยจักบาทบ่เคยได้จักเที่ย
เพิ่นซื้อบ่เป็นคนขี้ถี่
เพิ่นซื้อบ่เป็นเดะล่ะ
เออ
แต่กี้เด็กน้อยโรงเรียนบ่ได้ใช้เงินเดะล่ะ
อืม
คัน สมุดกระดานแตกก็จั่งซื้อให้ มันบ่มีผู้ไปขายไปหยังเดะ อยากก็มากินเรือนหั้นเสร็จแล้วก็ไป
เพิ่นก่อนสิบวชเนี่ย การละเล่นการไปท่องเที่ยวงานวันงานว่าเพิ่นไปบ่ไปบ่มีบ่ แม่สมัยก่อน
บ่จักเล่นดอกเนาะเล่นสิแม่นเล่นบ้า บักบกบัก อันนี้ล่ะ
เออๆบ้าอืม
ของเด็กน้อย เล่นบักบกเล่นบักว่าบนไปจั่งซั้นล่ะ
เออบ้าบ่
เล่นบักบุลี่บ่แม่
แต่เป็นเด็กน้อยเคยเลี้ยงเพิ่นบ่เคยอุ้มเคยหยังเพิ่นบ่
โอ้ยก็อุ้มจนว่าแอวเป็นขี้คันคากเบิดล่ะน้องผู้ใดก็ได้
อืมๆแตกต่างกับผู้อื่นบ่แต่แม่เป็นพี่สาวเลี้ยงเพิ่นมาระหว่างปู่อุ่นกับลูกผู้อื่นแตกต่างกันบ่ กับน้องผู้อื่น
ก็บ่ต่างกันปานใด เพิ่นนั่นเกิดมาทำอิฐ คอเพิ่นนี่ ต่างแต่บ่นี้ล่ะ
เป็นหยังข้อเป็นหยัง
คอเพิ่นบ่มันปานพี่ ปานแดงจับอยู่นี่
อืมตอน
ปานแดงจับอยู่นี่
ไม่มีว่ะ
ปานแดงข้อมันติ
ปานแดงอยู่คอนี่ทำอิฐมันน้อยๆเดะ
อืม
น้อยๆบัดคนใหญ่มาก็ใหญ่นำใหญ่นำ
อืมๆ
ใหญ่ออกมา3 นิ้ว4 นิ้ว เฮ็ดจั่งใดหั้นนี่ กับแม่นี่พากันไป ทั่วทีปทั่วแดนล่ะ
อันนี้ก็วน
ไปหา
หาหยังคั่น
ยามาใส่คอ ก็โลงอยู่ทางใดไผตายก็ไปเอาไปลักเอา
แต่นั่งคล้ายๆเหมือนเป็นมวย
มา เสียบ
ภาษาอีสาน
มาเซ็ต
โรคหยัง
ลงคนตาย
ก็โลงคนนั่นแหล้วเพิ่
มันเสียบ
ไม่ค่อยเห็นแล้วรูปนี้
นถากออก เพิ่นเอาคนไปถิ่มเพิ่นถาก
โอ้
อยู่นำเดินน่ะ
ความเชื่อเขาบอกว่าคันอยากให้หายให้เอากะโหลงมา
ครับ
เอาไม้กะโหลงมาเช็ดออก
เสียนกะโลงเสียนกะโลงมาหยอแล้วก็แข่งไปนำตะเวนตก
อ๋อ อืม
ทำไมนะแล้วอะไร
อาจารย์หลวงตาบ้างไหม
รู้ จะให้หายจากปานน่ะเหรอฮะ
หือ
ไม่ให้มีปานน่ะเหรอ
ไหนไม่เห็น
ค่ะ
บ้านนี้ก็ กุ้ง ฮอดมื้อเดือนดับก็เอาหนวดกุ้งมาหยอ
รูปนี้อาจารย์มีป่ะ
อืม
มีใช่ไหม
ละหายบ่แม่เดี๋ยวนี้ยังอยู่บ่
หยอตำหยอหลายโลด
รูปที่นี้ชัดมากเลย
นี่โลด หยอตำหยอให้มัน เป็นกลางเลยหั้นนี่
แล้วลารูปลารูป
เต้นไปลามไปนำอันนี้
อืม
เขาเจ้ามาเป่า
ต่อไป
อืม
เขาเจ้ามาเป่าโลด
ค่อยโฆษณาไหม
ซั่วกลางสิดีโลดอันนี้ก็ดีนำกันหั้น
โอ้ปานก็หายไป
ปานก็หายเลย ก็บ่มีเป่ามีหยังเดะ
อืม
วันนี้ไม่มีปานอยู่
บ่มีดอก
อืมหาย
ทำยังไงฮะ
อ๋อ หายเพราะหยังหายเพราะไม้กะโหลกนั่นติ
ไม่
จักมันไม้กะโลงอิหยังอะมันหลายแนว
ไอ้ก้ามกุ้งด้วยเหรอ
หลายอย่าง หลายอย่าง
หอกกุ้งหอกแหลมๆ
อ๋อ
ปลีกุ้ง
จกมัน
เขาเรียกอะไร
ปลีกุ้ง
ฮอดมื้อเดือนดับก็มาต่อยมาเหยาะ
ปรีอะ
เดือนดับพร้อม อืม
ให้ทำวันเดือนดับเหรอ
อืม
ให้มันไปนำเดือนนำดาวนั่นล่ะ
การแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ก่อนมันจั่งใดแม่ซื้อเสื้อผ้าจั่งใดบ่เฮ็ดจั่งใดหรือแม่ให้หาให้
โอ้ยก็
แต่ก่อนนี่
แพ้พ่อแม่ล่ะตัดให้
อืม
อืม
แต่กี้มันบ่มีของเก๊กปานใดเดะ แต่ก่อนอีหลีก็มีอยู่ส่วนหนึ่งมัน แพงมันก็บ่มี คนก็นุ่งเสื้อฝ้าย ตัดส้งฝ้ายเสื้อฝ้ายแหล้วให้ไปโรงเรียน
อืมอืม
เหมือนหลวงพ่อพุธนะ
แต่กี้
อืมอืม แม่เพิ่นอยากให้เพิ่นสึกบ่เพิ่นบวชแล้วตอนเป็นเณร แม่เพิ่นอยากให้สึกบ่
บ่มีผู้ว่าจั่งใดจักเที่ย
อืม เพิ่นก็บ่เคยอยากสึกคือกัน
เพิ่นก็บ่อยากสิจักเที่ย
อืม ไปเยี่ยมบ้านดูบ่เพิ่นบวชแล้วแต่ก่อน
บ่เด้อ บ่ไปเดะ เพิ่นอาจารย์สวงเอาไปฝากไว้นำอาจารย์สุวัฒน์ คันเพิ่นอาจารย์สิงห์ทองมานี่ให้เพิ่นเอาหลานเมียนำเด้อ <laughs> ไปฝากไว้เพิ่น
อืม บ้านหลังนั้นซุมื้อนี้ยังอยู่บ่แม่คือมารื้อไปแล้ว บ้านแฝดน่ะ
โอ้ยก็เฮ็ดใหม่หลายเที่ยแล้วล่ะไผก็ได้
อืมบ่เหลือแล้วเนาะ
บ่เหลือดอกเรือนแฝด
คิดบ่ว่าเพิ่นสิบวชได้ดูโดนเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ปานนี้แต่ก่อนบ่ได้คิดดอกเนาะ
เพิ่นเว้าแต่ทำอิฐพู้นเดะล่ะหลวงพ่อ
ว่าจั่งใด
ให้พี่อ้ายเอาไปบวชพ่อก็บ่มีเนาะให้พี่อ้ายเอาไปเคน เฒ่าหนึ่งน่ะเป็นขี้เหล้าหั่น กินเหล้าเมามานอนเรือนดองหั่น บักน้อยน้อยนี่ว่าซั้น มึงสิไปไสเข้าไปฮอดครูบา ระวังเพิ่นสิจ๋อกินบีมึงก็ย้านเดะเหรอยังปานนั้นยังย้านอยู่เดะ
อะไรนะฉันฟังรู้เรื่องฮะ
อืม ย้านแล้วจั่งใดต่อไป
บ่อยากเข้าไป
อืม
ถามพี่อ้าย เพิ่นสิบ่ฆ่าบ่ตีข้อยบ่พี่อ้ายว่า โอ้ยคันบวชแล้วนี่คิดยากแต่สิสึกเพิ่นว่า <laughs>
เพิ่นเว้าติ อืม แต่เป็นคนนิ่มนวลจั่งซี้แต่ไหนแต่ไรบ่
บ่ ห้าวบ่หันปานใดกับหมู่ก็ไป จั่งซี้ล่ะไปคือเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะนิสัยเพิ่น
อืม
คือเดิมตามเดิมนี่ล่ะ
แม่มาอยู่นำเพิ่นเคยเว้าให้ฟังบ่เป็นจั่งใดแหน่แม่มาอยู่นำเพิ่นนี่แม่เพิ่นภาวนาบ่ล่ะเป็นจั่งใดแหน่จิตใจเจ้าได้มาบ่ตอนแม่มาอยู่นี่ได้มาบ่
มาก็มาแต่ยามแหล้ว มายามลางเที่ยก็เราเพิ่นป่วยก็มา
อืม
เที่ยหนึ่งบอกว่าเก้าคืนมานอนอยู่นี่
เพิ่นคือว่าเพิ่นมาซักผ้าซักหยังให้ประจำ
ก็ ซัก
เพิ่นน่ะเพิ่นเว้าเองแหละ แต่ก่อนบ่มีคนเพิ่นว่าเพิ่นมาซักผ้าให้
ฮ้วย บ่มีแหล้ว วัดนี่ก็บ่ใหญ่จั่งซี้เดะเนาะ
จ้ะ
มาตองมาแต่ง มันก็สิได้ซักนั่นล่ะ มาก็ ยากลูกยากเต้าอยู่บ้านพู้นเทิงยากเวียกมันก็บ่ได้มาดู๋ติล่ะ
อืม แต่น้อยๆเพิ่นเคยป่วยเคยไข้สิตายนอกจากเป็นหืดมื้ออื่นบ่ได้เป็นหยังดอกเป็นหยังบ่
คือจั่งบ่เป็นปานใดเป็นพี่เหิดนี่ว่าแต่ลมกับฝน อยากหอบโลด
สมัย2 ขวบพู้นเนาะเพิ่นอาจสิจำบ่ได้ล่ะเจ้าคือสิจำได้อยู่ดอก อืมตั้งแต่2 ขวบ
สองขวบสาม
คลอดยากบ่ พ่อแม่คลอดยากบ่แต่ก่อนเข้าไฟจั่งใดแม่
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดแต่ก่อนมีแต่หมอตำแยบ่แต่ก่อนคลอด
ก็มีแต่หมอตำแยแหล้วหมอโรงบาลบ่มี
อืม คลอดตามธรรมชาติเรานี่เนาะ
คลอดธรรมชาติล่ะ ออกมาก็เป็นตาฮักเด้แต่กี้
อืมๆเป็นจั่งใด
คนขาวขาวเป็นตุปุ
อืม
ไผก็มาขอ โอ้ยข้อยมีลูกชายสองคนข้อยก็บ่ให้หมู่เจ้าแล้วว่าซั้นให้อยู่ ให้ไปฮักนำกันให้อีหลีข้อยบ่ให้เพิ่นว่า
อืม
ก็ไปล่อกินกล้วยเพิ่นซะแล้วก็มา ล่อกินกล้วยกินขนมซะแล้วก็มาจ้ะ
อืม
ของใหญ่แหละเนาะ
อืม ทุกวันนี้แม่มาอยู่กับเพื่อนเนี่ย
หือ
แม่ไปอยู่เนี่ยดีไหม
ก็ส่ำนี้แหละส่ำเห็นนี่ล่ะ
พอใจไหมกับชีวิต
พออยู่
แม่กะว่าจะอยู่ที่นี่ไปจนตายเลยใช่ไหม ไม่จะกลับไปบ้านบ่
ก็บ่รู้จักเด้อบัดนี้เนาะ คันสิตายมาก็บ่มีผู้เฝ้าผู้หยังก็สิไปนำลูกนำเต้าก็บ่จักแหล้ว
ลูกสิเบิ่งดีส่ำเพิ่นบ่ล่ะ
จักแหล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิบ่ไปล่ะ
อืมมันอยู่นี่จักปีแล้วแม่
ม่วม40แล้ว
จ้ะ
10 ปีอะ ถ้าจะพูดถึงท่านจะพูดยังไงบ้างแม่พูดถึงอาจารย์อุ่นเนี่ย
หืม
จะพูดถึงพระน้องชายจะพูดยังไงบ้าง บอกถึงเพื่อนบอกยังไงบ้าง
ก็ว่าครูบานั่นตั่วให้ว่าจั่งใด ก็ว่าเพิ่นอาจารย์ก็ซั้นแหล้วเว้ย
ได้มาอยู่วัดก็เพราะเพื่อนได้มาความดีทำความดีก็เพราะเพื่อน แม่ก็ได้มา อยู่วัดก็เพราะเพื่อนน่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนก็บ่ได้เข้าวัดดอกเด้
บ่แหล้ว
อยู่แต่กับลูกกับหลาน
ตั้งแต่อั่น พ่อบ่าวก็ได้มาเป็นดีนำเพิ่นแหล้ว
เนอะ
พ่อบ่าวอั่น ทองศรีน่ะ
อืม
เขาบอกว่า
น้องชายเพิ่นน้องชายแม่ใหญ่เฒ่านี่ ม่วน
อืม
เพิ่นก็บวชบ่แม่
เอ้าบวชก็ กระดูกก็จนเป็นพระธาตุ
อืมโอ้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 
ผู้ใด
หลวงพ่อศรี
พ่อศรี
เนอะ
น้อง ชายม่วนนี่ล่ะ
น้องชาย แม่เพิ่นบ่
มันเสียแล้วล่ะ
อืม เอาละเอาละ